อือฮึ
ครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลาบ่าย สองโมงครึ่ง โดยประมาณเนาะ วันนี้เราจะมาดูแนวโน้มราคาทองคำทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองคำแท่งไทย แบบว่ารวดเร็วทันใจแล้วก็จบกันง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ ไปกันเลย ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจด้วยนะครับ รวดเร็วทันใจแล้วก็ ครับมาที่ Gold Spot เรามาเริ่มกันที่ Gold Spot เนาะ Time Frame Line เอช โฟร์ ตรงนี้เป็น Time Frame Line เอช โฟร์ นะครับ ก็คือ Line สี่ ชั่วโมงนั่นเอง ดังนั้นสมาชิกเปิดกราฟให้ตรงกับ Time Frame ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้การเข้าใจไม่ผิดเพี้ยนไปเนาะ เราก็จะมาใช้เทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรานะครับ ในการที่จะมาดู Technical Analysis ไปด้วยกันในครั้งนี้นะ เริ่มต้นกันด้วยทฤษฎีดาวเลยครับ ตอนนี้ทฤษฎีดาวให้แนวต้านไว้ที่ไหนบ้าง แน่นอน แนวต้านก็ต้องเป็น ไฮนะครับ เป็นจุดสูงที่ผ่านมาในอดีตเนาะ อ่า แนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่นี่เลยครับ สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ ตรงนี้เป็นแนวต้านสูงสุดที่ทำไว้นะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ เป็นแนวต้านที่หนึ่ง แนวต้านที่สองครับ Pivot Point Show ไว้ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบห้า เนาะ ก็จะเป็นแนวต้านที่สอง แล้วแนวต้านที่สามอยู่ที่ล่าสุดครับ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดี เราได้ทั้งหมด สาม แนวต้านเนาะ อันนี้เป็นแนวต้านที่หนึ่ง แล้วก็แนวต้านที่สอง แล้วก็แนวต้านที่สาม สาม แนวต้านง่ายๆอย่างนี้เลยครับ จากทฤษฎีดาวนะครับ Time Frame Line เอช โฟร์ ใช้ทฤษฎีดาวในการที่จะกำหนดนะครับ Pivot Point โชว์จุดออกมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูแนวรับ แนวรับเราอยู่ตรงไหนบ้าง เรามาไปดูกันต่อเลยครับ แนวรับก็จะได้โลล่าสุดครับ แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่โลตรงนี้เลยครับ สามพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญ ตรงนี้จึงเป็นแนวรับที่หนึ่งนะครับ เป็นโล แนวรับที่สองอยู่ที่นี่ครับ Pivot Point Show ไว้ แนวรับที่สองอยู่ที่โล สามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เหรียญ แล้วก็เมื่อวันพฤหัสบดีวันพุธนะครับ แนวรับล่าสุด โลล่าสุดอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ จึงเป็น สาม แนวรับ สาม แนวต้านจากทฤษฎีดาว ตามนี้เลยครับ ใครเข้าใจขอ ห้า คนละหนึ่งตัวครับ ใครเข้าใจขอกด ห้า คนละหนึ่งตัวนะครับ สรุปแนวรับแนวต้านออกมาได้ตามนี้เราก็เขียนออกมาเลยได้แนวรับแนวต้านตามนี้เลยครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจขอห้าคนละหนึ่งตัวครับ ถ้าไม่เข้าใจกดศูนย์ตัวเลขเหล่านี้มาจากไหนมาจากทฤษฎีดาวของเรานั่นเองเนาะง่ายๆแบบนี้เรียนรู้ทฤษฎีดาวจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับลองอ่านดูนะครับ ง่ายๆเข้าใจง่ายๆเนาะแล้วก็โซนแนวรับจริงๆเนี่ยอยู่ที่เส้นสีดำสองเส้นนะครับซึ่งยังไม่สามารถลงไปทดสอบได้นะครับนั่นก็คือ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า กับ สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า ครับสองเส้นนี้เป็นเส้นโซนแนวรับที่รอการทดสอบนะครับก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีการลงไปทดสอบไหมถ้าเกิดมี higher high สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้ามี higher high สูงกว่า สี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญซึ่งเป็น all time high ตรงนี้นะครับ ถ้ามีเมื่อไหร่หมายถึงว่าการลงนั้นก็จะจบลงทันทีนะครับแนวโน้มก็จะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับถ้ามี higher high แปลว่าราคาจะขึ้นต่อนั่นเองเนาะแต่ถ้ามี lower low ที่ต่ำกว่า low ที่ทำไว้ สามพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญตรงนี้นะครับ เมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะทำไว้ ยี่สิบแปด ตุลานะครับถ้ามีเมื่อไหร่นั่นก็หมายถึงการลงไปทดสอบโซนแนวรับสองเส้นนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้เห็นกันต่อไปนะครับดังนั้นเราจึงต้องลุ้นระหว่าง higher high กับ lower low สองจุดนี้นะครับเป็นเกณฑ์เลยนะสมาชิกทุกท่านเข้าใจขอห้าคนละสองตัวแล้ว เข้าใจจุดนี้ขอห้าคนละสองตัวแล้วครับ อย่าลืมไลค์หัวใจด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์หัวใจครอปภาพเก็บไว้ดูได้เลยนะครับสมาชิกทุกท่านนี่คือ Gold Spot Time Frame Line เอช โฟร์ Line สี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับแนวต้านสามแนวแนวรับสามแนวพร้อมกับโซนแนวรับใหญ่นะครับอยู่ตรงไหนเรารับรู้กันไปแล้วสัปดาห์หน้าเราก็จะได้นำแนวรับแนวต้านนี้มาวางแผนการลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับจะซื้อตรงไหนขายตรงไหนสวิงพักตัวไซด์เวย์ทำกำไรตรงไหนบ้างเปิดพอร์ตตรงไหนได้บ้างตรงนี้ครับเป็นจุดที่เราจะนำไปวางแผนการเทรดด้วยตัวเองนะครับ จบแล้วครับกับ Gold Spot เรียบร้อยแล้วครับสมาชิกทุกท่านดังนั้นทุกท่านก็อย่าลืมนะครับเมื่อเรารู้ตามนี้เราก็สามารถที่จะนำอ่าเขาเรียกอะไรนะทฤษฎีดาว Dow Theory ไปทำการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับหากใครยังไม่เข้าใจสามารถที่จะเปิดหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธแล้ว อ่านทบทวนอ่านดูนะครับว่า ทฤษฎีดาว Dow Theory นั้นบอกอะไรกับเราบ้าง เรียนรู้กันอย่างไร หรือท่านที่เป็นสมาชิกของ The Search อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนนะครับ สามารถที่จะกลับไปทบทวนดูบทเรียนได้นะครับ บทเรียนไม่มีการลบทิ้งนะครับ มีให้ท่านดูได้ตลอดชีวิตครับ เพียงแค่ท่านไม่ลืมทางเข้า ช่องทางเข้าที่ท่านมีอยู่นะครับ เป็นโค้ชส่วนตัวที่ท่านได้สมัครไว้ ตรงนั้นครับจะเป็นช่องทางเข้าให้ท่านได้เข้าไปดูบทเรียนที่บันทึกไว้ชั่วชีวิตนี้ครับ ไม่ลบทิ้งนะครับ แต่ถ้าท่านทำช่องทางเข้าหาย ตรงนั้นก็เป็นอะไรที่อาจจะต้องทักไปหาที่เพจ กับกับเลขาของห้องดูนะครับว่าจะให้สมาชิกช่องทางให้กับสมาชิกได้หรือไม่ตรงนั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับสมาชิกทุกท่าน ไปกันต่อกับ อะไรต่อครับ ทองคำแท่งไทยครับ ไปต่อกับทองคำแท่งไทยเราเลย ทองคำแท่งไทยเราว่าอย่างไรบ้างไปกันเลยครับ อ่า กราฟเทคนิคทองคำแท่งไทยบอกกับเราว่าแบบนี้ครับ นั่นก็คืออะไรครับ แน่นอนครับเมื่อที่ Gold Spot เราใช้ทฤษฎีดาวในการเรียนรู้นะครับ ทองคำแท่งไทยเราก็ใช้ทฤษฎีดาวในการเรียนรู้เพื่อไม่ให้ แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าแนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ นี่ครับแนวต้านที่หนึ่ง เรียบร้อยแนวต้านที่หนึ่ง หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบแปด เหรียญเป็นแนวต้านที่หนึ่ง ที่ ได้ทำไว้นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนาะเป็น all time high นั่นเองนะครับ ส่วนแนวต้านที่สองครับด้วยทฤษฎีดาวก็คือ high ถัดมาครับ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญ เป็นแนวต้านที่สอง และแนวต้านที่สามที่ทำไว้เมื่อวันพฤหัสบดีครับ หกหมื่นสามพันเก้าสิบเจ็ด เหรียญเป็นสามแนวต้านที่ทำไว้ทั้งหมดนะครับ จากทฤษฎีดาวเนาะเพราะปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์ราคาอยู่ที่ตรงนี้ ดังนั้นที่สูงกว่าไฮที่สูงกว่าราคาปัจจุบัน ก็จึงเป็นแนวต้านนั่นเอง ส่วนโลที่ทำต่ำไว้กว่า ทฤษฎีดาวก็จะเป็น บอกว่าเป็นแนวรับครับ เพราะฉะนั้นแนวรับอยู่ตรงไหนบ้างลองมาดูแนวรับไปด้วยกันครับ แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่โล ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญตรงนี้เป็นแนวรับที่หนึ่งนะครับ แนวรับที่สองอยู่ที่ หกหมื่นห้าร้อยสิบสาม บาทนะครับ โทษครับที่บอกว่าเป็นเหรียญเมื่อกี้เป็นบาทนะครับ เพราะเป็นราคาทองคำแท่งไทยนั่นเองเนาะอ่าเป็นแนวรับที่สองเนาะ หกหมื่นห้าร้อยสิบสาม บาท แล้วก็แนวรับที่สามที่ทำไว้เมื่อวันพฤหัสบดีก็คือ หกหมื่นหนึ่ง พันสามร้อยห้าสิบสี่ บาท ตรงนี้เป็น สาม แนวรับที่ทำไว้สีน้ำเงินเนาะต่ำกว่าราคาปัจจุบันก็ถือว่าเป็นแนวรับ สูงกว่าราคาปัจจุบันก็ถือว่าเป็นแนวต้าน ดังนั้นแนวรับอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ เส้นสี แดงตรงนี้เลยนะครับ เป็นราคาปัจจุบันที่ปิดตลาดเอาไว้นะครับ เราจะเห็นว่า สาม แนวต้านที่อยู่ด้านบนเส้นสีแดงมันสูงกว่า ก็ถือว่าเป็นไฮที่ทำไว้นะครับ แล้วก็เป็นแนวต้านในอดีตที่ผ่านมา สาม แนวต้านนั่นเอง ส่วน โล สาม โลที่ต่ำกว่าเส้นสีแดงที่วงไว้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น สาม แนวรับที่ทำไว้ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ เป็นโลที่ทำไว้ในอดีตนั่นเองนะครับ ตรงนี้จึงเป็นอะไรที่สมาชิกรู้กันดีอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ได้มาเลยครับ จากทฤษฎีดาวง่ายๆแบบนี้ง่ายไหม ง่ายเนาะ อ่า เราก็ได้มาเลยครับกับ สาม โลกับ สาม ไฮที่ทำไว้นะครับ เราก็เขียนออกมาครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สาม แนวต้านกับ สาม แนวรับตามนี้เลยนะครับ สมาชิกทุกท่าน ส่วนหลักสิบนะฮะ ขออนุญาตปัดปัดทิ้งไปเลยเนาะ หลักสิบขอปัดทิ้งไป เพราะว่าเราจำแค่หลักร้อยก็พอนะครับ สำหรับโกสอ่าสำหรับทองคำแท่งไทยเนาะ เพราะราคาตอนนี้มัน หกหมื่น แล้ว อันหลักสิบกับหลักหน่วยมันมันน้อยมากนะครับ มันจำเป็นไหม ดังนั้นจึงไม่จำเป็นนะครับ จำง่ายๆ เราปัดให้เป็นหลักร้อยไปเลยนะครับ ตามนี้เลยครับกับ สาม แนวต้าน สาม แนวรับสำหรับ Gold Spot ตรงนี้คือ Time Frame ราย เอช โฟร์ ครับราย สี่ ชั่วโมงนั่นเอง อ่าทั้ง สาม แนวต้าน สาม แนวรับนี้จึงมาจาก Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงกันนะ ถ้าท่านเปิดกราฟของท่านนะครับ สมาชิกออกมาก็จะได้ตรงตามที่คุณยุทธได้บอกไว้นี่แหละครับ เพียงแค่คุณยุทธปัดหลัก สิบ กับหลักหน่วย ทิ้งออกไปนะครับ เราก็เลยเหลือแต่หลักร้อยเอาไว้นะครับ กับหลักพันหลักหมื่นเนาะ เพราะตอนนี้ราคาทองคำแท่งนั้นอยู่ในหลักหมื่นอยู่นะครับ หกหมื่น ปิดตลาดไปที่ หกหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ตรงนี้อ่าเราก็เลยได้ว่าแนวต้าน สาม แนวตามนี้ แนวรับ สาม แนวตามนี้เลยครับ จบตามนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจ ยังไม่เคยเรียนรู้กับทฤษฎีดาว ก็ลองเปิดอ่านจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธดูนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีหนังสือก็สามารถ search ได้จาก Google ได้เลยนะครับ สามารถ search ได้จาก Google ได้นะครับ ใน Google ก็จะมีคลิปสอนเอาไว้นะครับ มีหลายท่านนะฮะที่ มีการมีจิตกุศลนะครับ ที่ลงคลิปการเรียนรู้กับทฤษฎีดาวนะ เราแค่พิมพ์ไปนะครับ ทฤษฎีดาวแล้วก็สามารถ search หามาฟังได้เลยนะ ฟังของใครก็ได้ครับ ทฤษฎีดาวเป็นทฤษฎีเก่าแก่โบราณโบราณที่เป็นยอดนิยมอันดับ หนึ่งหนึ่งอันดับต้นๆจะบอกอันดับหนึ่งบางคนบอกไม่ใช่เนาะทฤษฎีที่ฉันเรียนรู้อันดับหนึ่งกว่าแต่ก็มันก็อยู่อันดับต้นๆของโลกใบนี้นะกับทฤษฎีดาว Dow Theory นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับคุณยุทธแล้วเนี่ยทฤษฎีดาวคือทฤษฎีอันดับหนึ่งของผมอยู่นะครับและผมก็ยังคงใช้อยู่ในทุกวันนี้นะเป็นทฤษฎีพื้นฐานที่ทั่วโลกไม่มีใครไม่รู้จักดังนั้นถ้าตอนนี้ใครที่ฟังคลิปเอาไว้ไลฟ์สดแล้วยังไม่รู้จักก็สามารถ search Google หามาเรียนรู้จากคลิปที่เขาลงไว้ได้เลยนะครับคนไหนก็ได้ครับฟังได้ทุกคนครับฟังง่ายๆฟังสบายๆเนาะกับ Dow Theory หรือทฤษฎีดาวนั่นเองโอเคนะทุกท่านวันนี้ก็ไลฟ์สดจบแต่เพียงเท่านี้แล้วง่ายๆแบบนี้กับไลฟ์สดสัปดาห์หน้าเราก็สามารถใช้แนวรับแนวต้าน อ่าอย่างละสามแนวของทั้ง ราคาทองคำแท่งไทยแล้วก็ Gold Spot ที่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างตรงนี้มาสำหรับวางแผนการลงทุน ในพอร์ตการลงทุนของท่านได้นะครับด้วยตัวท่านเองเลยนะจะซื้อตรงไหนจะขายตรงไหนพอใจกำไรตรงไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแนวรับทั้งสามแนวแล้วก็แนวต้านทั้งสามแนวถูกทำลายแล้วเบรก ขึ้นไปได้หรือลงไปได้เนี่ยเราได้บอกกันไว้แล้วนะนั่นคือการที่ราคาจะ ขึ้นต่อหรือลงต่อทันทีเลยนะครับสมาชิกทุกท่านต้องระวังจุดนี้ด้วยนะถ้ามันทำลายไฮ แล้วก็ทำลายโลที่ทำไว้สูงสุดต่ำสุดได้นั่นหมายถึงราคาจะไปต่อนะครับนั่นก็หมายถึงทองคำแท่งก็เช่นกันนะครับเมื่อกี้ทองคำแท่งยังไม่ได้เขียนนี่ทองคำแท่งเราก็ต้องมาเขียนด้วยนะครับว่า ถ้าราคาสามารถ break out ออกไปได้นะครับก็คือทำ higher high ที่สูงกว่า high ที่ทำไว้ตรงนี้ได้นะครับนั่นหมายถึงราคาก็จะขึ้นต่อทันทีนะครับแล้วก็ หากทำ lower low ที่ต่ำกว่าได้นั่นก็หมายถึงราคาก็จะลงต่อทันทีนะครับตรงนี้สมาชิกก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับดังนั้นวางแผนการเทรดการลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับ วันนี้ก็ ครอบภาพเก็บไว้ดูได้เลยครับทองคำแท่งตามนี้นะครับ สำหรับทุกท่านก็จากลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอห้าคนละห้าตัวก่อนจากครับสำหรับวันนี้ครับไลฟ์สดเจอกันเสาร์หน้านะครับเราจะเจอกันทุกเสาร์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับโดยประมาณโอเคครับทุกท่านสวัสดีครับ